ดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับมาสู่ การเล่นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมนะครับ อันนี้น่าจะเป็น part ที่ 4 แล้วนะครับผม episode 4 นะครับ สถานการณ์ตอนนี้นี่ก็อยู่อันดับ 1 นะครับ มี 26 แต้มนะครับผมก็นำอันดับ 2 อยู่แต้มหนึ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันแล้วด้วยนะครับ นัดหน้านี่จะเจอกันแล้วด้วยวัดกันเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผม <laughs> เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากไป ลุย Player of the Month ประจำเดือน October นะครับผมก็เป็น ลาอูเจมิเนสนะครับผม ส่วนปอป็อกบางเราได้อันดับ 2 แล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสได้อันดับ 3 ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Young Player of the Month นะครับ เป็นดานิเอลเจมส์นะครับที่ได้อันดับ 1 อันดับ 2 เป็นคริสโตเฟอร์เอเยอร์นะครับ อันดับ 3 เป็น ดักลาสคอตดักลาสหลุยนะครับผม แล้วก็ประตูยอดเยี่ยมนะครับ ประจำเดือน October นะครับ ก็เป็นปอบ็อกบานะครับ ที่ยิงใส่เบอร์ลี่นะครับผม ส่วนนะครับผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือน October นะครับ เป็นเป๊ปกวาเดียล่านะครับผมก็ ชนะ 3 เกมนะครับ 100%เท่าเราเลยครับ เหมือนเราเลยแต่ว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมเขาให้เป๊ปกวาเดียล่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแต้มเท่ากัน 300 เหมือนกัน นะครับ เราได้อันดับ 2 ไป สถานะการเงินตอนนี้นะครับผมงบประมาณทั้งหมดนะครับ ลดลงมานะครับ ตอนนี้เหลือ 314 ล้านนะครับ เดือนที่แล้วอยู่ที่ 332 ล้านปอนด์นะครับผม กำไรขาดทุนนะครับ ตอนนี้ขาดทุนนะครับ ลดลงมาเหลือ 17.36 ล้านปอนด์นะครับผมเดือนที่แล้ว 21.14 ล้านปอนด์นะครับที่ขาดทุน รายรับเดือนนี้นะครับ ก็ลดลงมานะครับผม นี่นะครับติดจาก 18 ล้านปอนด์ 18.99 ล้านปอนด์เหลือ 15.87 ล้านปอนด์นะครับผมรายได้จากทีวีก็เป็นรายได้หลักสำหรับเราเลยนะครับผม แล้วก็มีรายได้เกี่ยวกับการซื้อขายของ ต่างๆ ผู้ชมต่างๆนะครับ ที่เข้ามาในสนาม กฎการเงินก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับผมยังผ่านอยู่ ผลการจับฉลากนะครับ EFL Cup นะครับ เจอนัดต่อไปนะครับ เจอกับลินคอนซิตี้นะครับผม ก็เป็นทีมจาก Sky Bet League One นะครับผม ก็ถือว่างานไม่หนักครับผม ก็น่าจะ ผ่านไปได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด สรุปผลงานนะครับ การบริหารงานของผมนะครับประจำเดือนนะครับ ก็ตอนนี้ภาพรวมนี่อยู่ที่เกรด B นะครับผมก็บริหารก็มีความยินดีที่เราเป็นผู้จัดการทีม แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะครับ เหตุการณ์ที่โดดเด่นนะครับ ก็จะมีว่าชนะ 9-0 อันนี้นะครับ ชนะแอสตันวิลล่า 9-0 ชนะอะไรอันนี้ ชนะเบอร์ลี่ 3-0 นะครับ แล้วก็ ผลงานของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับผมที่เขาแบบพอใจ ส่วน การวิจารณ์ไม่มีนะครับก็บอร์ดบริหารไม่ได้วิจารณ์อะไรเรานะครับผม แล้วก็วิสัยทัศน์ของสโมสรเราทำได้เกรด B ลบนะครับผม ก็บอร์ดก็โอเคนะครับกับเรานะครับผม แล้วก็เกมการแข่งขันนะครับเป็น B บวกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันหรือว่าการ entertain แฟนบอลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำได้เข้าเป้านะครับผม การซื้อขายนะครับ ก็ การซื้อขายเนี่ยสำหรับบอร์ดเนี่ยก็ยังเป็น C บวกอยู่เท่านั้นนะครับ ก็ยังอาจจะยังแบบกลางๆอยู่ เพราะว่าผมแค่ซื้อแค่ตัวเดียวไงฤดูกาลนี้ผมซื้อเพิ่มแค่ตัวเดียว อาจจะยังไม่เห็นผลในส่วนนี้ แล้วก็ B ลบสำหรับแฟนบอลนะครับ ก็แฟนบอลก็จนถึงตอนนี้ก็ happy ครับผม happy ดีนะครับผม B ลบ แผนการเล่นนะครับ B บวกนะครับ ก็ tactic นี่ เข้าตานะครับ แบบ entertain แฟนบอลแล้วก็มีแบบ การ pressing อะไรพวกนี้ นะที่สนุกสนาน นะครับผม ทีมชุดใหญ่ก็บอร์ดมีความสุขมากนะครับ ภาพรวมการทำงานของเรานักเตะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับภาพรวมของเราแล้วก็การบริหารของเรา น่าจะไม่โดนไล่ออกครับผม <laughs> ภาพรวมของนักเตะในทีมตอนนี้นะครับ ก็เขาก็บรรยากาศในห้องแต่งตัวก็ very good นะครับผมก็เกือบเต็มละ นะครับ ก็สัมผัสได้ว่ามีความสามัคคีนะครับ แล้วก็ ไม่มีเรื่องอะไรที่กังวลต่อกันนะครับผม การสนับสนุนผู้จัดการทีมครับก็สนับสนุนเรานั่นเอง ก็ขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็มีความสุขนะครับที่ เรานะครับเป็นผู้นำแล้วก็ สนับสนุนเราในการที่เราคุมทีมอยู่ทุกวันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ความมีอิทธิพลของนักเตะนะครับ ก็แบ่งตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสังคมนะครับว่ามีกลุ่มยังไงบ้างนะครับ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C อะไรแบบนี้นะครับผมก็มีผู้เล่นเนี่ยอยู่ 16 คน 7 คน 2 คนอะไรแบบนี้นะครับ เอาละครับ นัดแรกในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการเจอกับแมนซิตี้นะครับผมก็ถือว่าเจองานหนักเลยทีเดียวแมนซิตี้อยู่อันดับ2นะครับ เราอยู่อันดับ 1 ห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับสำหรับอันดับ 1 กับอันดับ 2 ก็เราก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็นัดนี้ให้ตัวซีเบ้ลงนะครับ เนื่องจาก เอเยอร์เนี่ยเขา ไม่ฟิตนะครับผมแล้วก็ถ้าลงเต็มเกมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาก็เลยให้ตัวเซเบ้ลงดีกว่านะครับผม โอเคครับมาลุยกันเลยดีกว่า โอ้ เรียบร้อยครับผม โอ้โห แต่ไม่ได้ครับผม โอ้โห ออฟล้ำหน้าไปนะครับผม น่าจะจบเกมด้วยผลเสมอกันครับผม โอเคนะครับ จบเกมนะครับ เสมอกันไป0-0ต้องขออภัยด้วยครับผมลืมรายงานช่วงพักครึ่งนะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เลยต้องมารายงานช่วงจบเกมเลย แล้วก็ไม่มีช็อตเด็ดอะไรมากมายเลยนะครับผมก็เป็นจังหวะได้ลุ้นนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้ ถึงกับเป็นการทำประตูก็เลยไม่ได้ตัดมาให้ดูนะครับ ส่วนผลการแข่งขันเนี่ยก็ 0-0 แล้วก็ใบเหลืองว่อนเลยนะครับผม เราได้มีโอกาสยิงที่เยอะอยู่ครับผม แต่ว่า ยิงไม่ตรงกรอบเท่าไหร่นะครับผม เยอะเลยแหละครับ ยิงไม่ค่อยตรงกรอบเลยนะครับ แล้วก็ฟาวล์เยอะนะครับผม เพื่อเบรกเกมนะครับผมแล้วก็การครองบอลก็ตามนิดหน่อยครับผม ประมาณ 5% นะครับ ส่วน MVP นัดนี้ก็น่าจะเป็นแบรนดอนวิลเลียมครับแบน วิลเลียมนะครับผม ก็ เปิดสำเร็จได้ 67% นะครับ ก็เรตติ้ง 7.4 นะครับ ส่วนฝั่งแมนซิตี้ก็เป็นลับบอสนะครับผม ที่ผ่านบอลสำเร็จ 90% นะครับผม 7.3 ดินเดอร์เลิฟนะครับ ต้องการจะ พูดคุยกับผมนะครับ ก็ น่าจะเรื่องไอ้นี่แน่เลยนะครับ เรื่องการลงเล่น <laughs> เดี๋ยวผมก็จะบอกเขาว่า เหมือนเขาบอกว่า เขาต้องการที่จะแบบ ให้ยืมตัวปล่อยเขายืมตัวนะ เพื่อจะเล่นใน เขาเรียกว่าได้แค่เขาลงเล่นบ้างอะไรแบบนั้นใน ลีกสูงสุด หรือที่อื่นก็ได้หรือทีมอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็โอเคนะฉันก็เห็นด้วยนะก็คิดว่าการยืมตัวเนี่ยจะดีสำหรับเขานะครับผม เราจะหาทีมให้เขา ในเร็วๆนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณมากบอสนะ ก็มองเขามองว่ามันจะเป็นประสบการณ์ให้กับเขานะประมาณนี้ โอเคครับนัดที่2ใน EP 4นะครับผมก็เจอกับเฟยนอร์ดนะครับผม นัดนี้เป็นในเตะในถ้วยยูโรปาลีกนะครับผมกลุ่มดีนะครับผมก็ rotation ยกทีมครับผมก็อย่างที่เห็นเลยครับผม จะรอดไม่รอดไม่รู้นะเดี๋ยวต้องดูกันนะครับว่าจะยังไงนะครับผมไป เรียบร้อยผม1-0โดนก็ยิงเลยครับผม โอ้โห ดูครับ เปิดลูกนี้มาครับโอ้ยขึ้นโขกเต็มหน้าเลยครับผม ไม่มีใครประกบเลยนะครับ โอ้เรียบร้อยครับ1-1ครับผมจากลูกชอ ดูครับผมจังหวะนี้ลูกชอเรื่อยๆมาโอ้โหหลบมาได้ครับหลบสไลด์มาได้แล้วก็ยิงไปติดลินการ์ด ลินการ์ดก็เลยวิ่งมาเก็บบอลแล้วก็ไหลขึ้นไว้ลูกชอซัดด้วยซ้ายครับผมโอ้โห เข้าไป 1-1 จบเกมนะครับผมเสมอกันไป1-1นะครับโอกาสยิงก็พอๆกันของบอลเรามากกว่านะครับผม ส่วนลูกชอนะเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับเนื่องจากยิงได้ถึงประตูด้วยครับเรตติ้ง 8.2 นะครับผม งานเข้าครับผมบรูโน่ เฟอร์นันเดสบาดเจ็บ ประมาณ 10 วันถึง 3 สัปดาห์เลยนะครับผม โอ้โหงานเข้าเราเลยครับผมถือว่าเป็นตัวทีเด็ดแบบ ตัวชูโรงของเราเลยนะครับผม แย่เลย ก็เราอาจจะต้องให้นักกายภาพบำบัดเนี่ยดูแลไปนะครับก็จะอยู่ที่ 10 วันถึง 2 สัปดาห์แต่ถ้าเราฝืนเขาเล่นเนี่ยเขาจะบาดเจ็บ 2-3 สัปดาห์เลย ซึ่งมันมีความเสี่ยงมากกว่านะครับผม ในระยะยาวนะครับงั้นเราก็ให้กายภาพบำบัดดูแลไปละกันนะครับเราก็จะสูญเสียเขาไปประมาณ 3-4 เกมเลยทีเดียว นัดที่ 3 นะครับเราเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับผมก็นัดนี้นะครับเราสูญเสียบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่เจ็บ 2-3 สัปดาห์ไปเราก็เลยเอาฮวนมาต้านะครับมาเล่นแทนในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับผม แล้วก็นัดนี้ก็ครบทีมครับผมต้องซื้อตำแหน่งอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเลยดีกว่าจบครึ่งแรกนะครับเสมอกันอยู่0-0นะครับโดยโอกาสยิงนี้เป็นเราล้วนๆเลยครับครองบอลคือเราทำดีทุกอย่างครับตอนนี้แต่ว่าปัญหาคือยังไม่ได้ประตูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับว่าครึ่งหลังเราจะได้ประตูไหม จบเกมนะครับเสมอไป0-0นะครับผมก็ โอกาส ทุกอย่างดีหมดครับผมแต่ไม่ได้ประตูนะครับผม Man of the Match น่าจะเป็นฮวนมาต้านะครับผมเรตติ้ง 7.4 นะครับอภิมหาข่าวร้ายของเราครับผม มาคัสแรดฟอร์ด เจ็บเป็นเวลา 6-7 สัปดาห์ประมาณ 2 เดือนเลย โอ้โหทำไม มันอะไรกันวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับผมแบบเพื่อนๆ ตอนนี้ทีมเราฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับเพราะผมขาดตั้งแต่ขาดบรูโน่ เฟอร์นันเดส ขาดบรูโน่ เฟอร์นันเดสเสร็จยิงไม่ค่อยได้คือมันไม่คมอะครับผมมันมีไม่คมอะเสร็จดีตอนนี้มาเสียมาคาแรดฟอร์ดอีก ประมาณ 2 เดือนโอ้โหพระเจ้า คุยกับเขาหน่อยบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับกลับมาฟิตแล้วนะครับผมตอนนี้ระดับความฟิต 95% พร้อมลงสนาม 87% นะครับถือเป็นข่าวดี ในข่าวร้ายหลังจากเราเสียมาคัสแรดฟอร์ดไปนะครับผม เกมต่อมานะครับเจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเอ้ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมในพรีเมียร์ลีกนะครับผม ไม่ได้เล่นมุกนะครับดูผิด ก็นัดนี้นะครับบรูโน่ ฟ ร์นันเดสนะครับ comeback นะครับผมแต่ผมก็เตรียม spare มาต้าไว้แล้วล่ะเพราะว่าน่าจะลงได้ไม่เต็มเกมนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของอังโตนี่มักซิยาเนี่ยจับมาเล่นทางปีกซ้ายแทนแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็ดันเมสันกรีนวูดขึ้นมาเป็นหน้าเป้านะครับผม เรามาดูผลการแข่งขันกัน เรียบร้อยครับผม1-0จากเมสันกรีนวูดครับ โอ้โห ไอ้หนูนี่มันเอาเรื่อง นะครับเขาโยนกันไปโยนกันมา จ่ายไปจ่ายมาทำเป็นลิงชิงบอลครับโดนคริสโตเฟอร์เยอร์ตัดมาได้แล้วเมสันกรีนวูดโชว์ความคมยิงด้วยซ้ายเข้าไป 1-0 จบครึ่งแรกนะครับนำอยู่1-0นะครับจากเมสันกรีนวูดนะครับ โอกาสยิงก็ เราก็มีโอกาสมากกว่านะครับ ยิงเข้ากรอบ 6 ครั้ง มีโอกาส 12 ครั้งก็ครึ่งๆนะครับผม แล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลเยอะกว่าเยอะเลยนะครับผม อารอนบานบิสกานะครับ เล่นดีที่สุดนะครับในครึ่งแรก เรียบร้อยครับผม 2-0 จากแฮร์รี่แม็กควาย และเขาคนนี้ครับบรูโน่ ฟ ร์นันเดสเขากลับมาแล้วก็ช่วยทีมได้ประตูนะครับผมเปิดมาสวยในแม็กควายโมงเข้าไป โอ้โหโดนใบแดงเฉย โอ้โห ใบแดงอีกแล้วครับผม อะไรวะเนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ โอ้โหโดนใบแดงเฉยเลย เอเยอร์ ลูกชอนะครับอันนี้ลูกชอได้ comeback แล้ว โอเค เรียบร้อยครับผม3-0จากเมสันกรีนวูด ดูครับผมปอกบาโยนมาให้เจมส์ครับผม เจมส์วิ่งตะลุยมาทางขวาครับผมแล้วก็เจิดเข้ามาครับผมเมสันกรีนวูดยกเท้าขวาขึ้นมาตวัดเข้าไป3-0จบเกมนะครับผมชนะไป3-0นะครับผมก็โอกาสยิงนี่เราชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็เราคือถือว่าเราปิดเกมได้เลยนะครับผมคุมทีม คุมเกมอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับผมแล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับเป็นผู้เล่น ที่เรตติ้งสูงที่สุดคือ 9.0 นะครับผมยิงไป 2 ประตูนะครับผมก็ถือว่าทำผลงานได้ตามเป้าหมายเลย ส่วนคนจ่ายนี่จะเป็นเดนเนเจมส์กับคริสโตเฟอร์เอเยอร์นะครับที่จ่ายกันคนละลูก แล้วก็มีบรูโน่ ฟ ร์นันเดสอีกลูกหนึ่งนะครับผม Team of the Week นะครับอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นมีทีมของเราติดอยู่ 3 คนนะครับ ก็เป็นเดวิดดิเกอา อารอนวานบิสกานะครับแล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับ นัดนี้นะครับเจอยูโรปาลีกนะครับผมเจอกับวิกตอเรีย นะครับผมวิกตอเรียแล้วกันนะ ก็นัดนี้ rotation เหมือนเดิมนะครับผมก็แต่ต้องเอาเมสันกินวูดมายืนหน้ากันนะเพราะอีกาโลไม่นี่ไม่ฟิตเลยผมกลัวจะไม่ได้ประตูก็เดี๋ยวเอา เมสันกินวูดค้ำไปก่อนละกันนะครับ เรียบร้อยผม1-0จากเมสันกินวูดครับ โอ้โหฟอร์มฮอตจริงๆครับไอ้หนู ดูครับไหลไหมลินการ์ดครับลินการ์ด ยกแล้วคืนมาให้ลุกชอเลี้ยงเข้ามาเปิดเข้าไปเมสันกินวูด take ตัวขึ้นหม่งเข้าไป 1-0 2-0ครับจากฮวนมาต้าครับผมเป็นจังหวะซ้ำนะครับผม นี่ครับตวนเซเบ้ครับเลี้ยงมาแล้วก็ไหลมามาติกแล้วมาถึงอันเดสไปเลล่าไหลมาให้เมสันกินวูดซัดด้วยขวาติดแล้วมาต้าวิ่งเข้ามาซ้ำด้วยขวาเข้าไป 2-0 จบครึ่งแรกนะครับนำอยู่0-2นะครับก็โอกาสยิงประตู 12 ครั้งยิงเข้ากรอบ 5 ครั้งนะครับครองบอล 57% นะครับผู้เล่นที่ดีที่สุดในช่วงครึ่งแรกเป็นเมสันกินบูด 7.3 นะครับผมเรตติ้งเรียบร้อยผมตีไข่แตกอ้าวแต่ไม่ได้นะครับเป็นลูก ล้ำหน้าไปก่อนเรียบร้อยผม3-0จากเจสซี่ลินการ์ด ดูครับมาติกไหลเข้ามาตรงกลางให้เฟสแล้วก็ไหลคืนมาติกมาติกโยนด้วยซ้ายครับฝากไปให้ลินการ์ดครับลินการ์ดจับเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามายิงด้วยซ้ายครับผมเข้าไป3-0จบเกมนะครับชนะไป0-3นะครับโอกาสยิงประตู 20 ครั้งเข้ากรอบ 7 ครั้งแล้วก็การครองบอล 57% นะครับ ผู้เล่นที่ดีที่สุดเป็นเจสซี่ลินการ์ดนะครับ 9.0 นะครับผมอัปเดตสถานะการเงินประจำเดือนนะครับตอนนี้ งบประมาณทั้งหมดนะครับลดเหลือ 297 ล้านปอนด์นะครับ กำไรขาดทุนตอนนี้ก็ขาดทุนนะครับเหลือ 16.17 ล้านปอนด์นะครับ รายรับเดือนนี้นะครับผมก็ เท่ากับประมาณใกล้เคียงกับเดือนที่แล้วก็ซึ่งประมาณ 15.29 ล้านปอนด์ครับ และหลักก็จะมาเพิ่มขึ้นจากทีวีนะครับผม ค่าใช้จ่ายตอนนี้นะครับก็ ลดลงนะครับเหลือ 31.47 ล้านปอนด์นะครับบอร์ดบริหารนะครับเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับผม เพิ่มเงินอัดฉีดให้ผมครับสำหรับซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นจำนวนเงิน 77 ล้านปอนด์นะครับดูสถานะการเงินหน่อย นี่นะครับผมเขาอัดฉีดมาให้แล้ว 76 ล้าน ปอนด์นะครับประมาณนี้ โอ้โหผมมีเงินซื้อตัวแล้วผม ซื้ออะไรกันดีนะครับเดี๋ยวว่ากันนัดสุดท้ายของ EP นี้นะครับผมเจอกับนอริชนะครับผมก็เรามาเยือนนอริชนะครับ การจัดตัวก็ เหมือนเดิมครับผมก็ช่วงแก้ขัดไปก่อนนะครับเพราะว่า ตัวเจ็บเริ่มมีตัวเจ็บแล้ว จบครึ่งแรกนะครับเสมออยู่ 0-0 นะครับผมก็โอกาสยิงน้อยนะครับผม การยิงประตูนับ 10 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครองบอล 52% ก็ยังไม่มีโอกาสอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่เลยครับผม ก็เลยทำให้ครึ่งแรกเสมออยู่ 0-0 เรียบร้อยผม 1-0 จากปอบ็อกบาร์ผม โอ้โห มันยิงด้วยความโกรธ ดูครับแม็กโทมิเน่ครับ ไหลมาให้บูโน่เฟอร์นันเดสครับบูโน่เฟอร์นันเดสจับแล้วรอบ็อกบา บ็อกบาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเอามายิงด้วยขวาโอ้โหยิงเหมือนโกรธใครมา 1-0 เลย จบเกมก็ผมชนะไป 1-0 นะครับ มีโอกาสยิงทั้งหมด 22 ครั้งเข้ากรอบ 9 ครั้ง ครองบอล 51% นะครับ MVP เป็นปอบ็อกบานะครับ ที่ยิงประตูชัยให้ครับเรตติ้ง 8.4 FA ครับนะครับ จับฉลากเจอกับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ ซึ่งเบอร์มิงแฮมซิตี้อยู่สกายเบ็ดแชมเปี้ยนชิพนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ในสำหรับถ้วย FA ครับ นัดนี้เราเจอกับวัตฟอร์ดนะครับ แต่วันนี้ผมกดข้ามหน้าไอ้นั่นมาแล้วนะครับ มันกลับไปไม่ได้นะครับ ก็เราจะเจอกับวัตฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันนะครับผม ดานิเอลเจมส์นะครับได้รับบาดเจ็บ เดี๋ยวเราคงต้องส่ง มาต้านะ มาต้าไปแทน อ้าวเหมือนจะได้จุดโทษครับผม ได้จุดโทษนะครับ แอนโทนีมักซิยานยิงเรียบร้อยผม 1-0 จากองโตนี่มาร์เซียนเรียบร้อยผม 1-1 จากเปเรดา โอ้โห เดโลโฟครับ เปิดเข้ามาครับ แล้ว โขกยังไงไม่รู้ครับ ดูกอเต้ไหลมาเดโลโฟโยนข้ามมา แล้วก็เปิดเข้ามาให้เปเรล่าซัดด้วยซ้ายหายไปเลยนะครับผม จบครึ่งแรกนะครับ เสมออยู่1-1 โอกาสยิง 13 ครั้งเข้ากรอบ 5 ครั้งครองบอล 52% MVP ครึ่งแรกเป็นคริสโตเฟอร์เอเยอร์นะครับ 7.0 เรียบร้อยผม 2-1 จากบูโน่เฟอร์นันเดส ดูครับบ็อกบาไหลมาให้เอเยอร์ เอเยอร์เปิดข้ามมาให้วานบิสกาเลี้ยงเข้ามาตรงกลาง เปิดเข้ามาให้บูโน่เฟอร์นันเดสซัดด้วยขวา 1-2-1 ครับผม จบเกมนะครับ ชนะไป1-2 นะครับผมก็ได้ประตูจากแอนโทนีเม็กซิยาและบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผม โอกาสยิง 23 ครั้งเข้ากรอบ 8 ครั้ง อัตราการครองบอล 59% MVP เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ 7.6 ดานิเอลเจมส์นะครับ ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็อาจจะเจ็บประมาณ 2 สัปดาห์นะมากสุดนะครับผมก็เราจะต้องสูญเสีย ปีกทางด้านขวาไป สรุปผลการแข่งขันกันหน่อยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับแข่งไป 15 นัดนะครับ ชนะ 11 เสมอ 4 นะครับ ลูกได้เสียบวกอยู่ 33 ลูกนะครับ คะแนนนะครับบวกอยู่ 37 นะครับ เอ้ย คะแนน 37 คะแนนนะครับผม แล้วก็อันดับ 2 เป็นลิเวอร์พูลนะครับ แข่ง 15 นัด ชนะ 9 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะครับผม ลูกได้เสียบวกอยู่ 26 ลูกนะครับ มี 32 แต้ม ส่วนแมนซิตี้นี่ก็ 32 แต้มเท่ากับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลเท่ากันนะครับ 32 แต้มเหมือนกันเลยนะครับ อันดับ 2 3 4 นะครับ ส่วนอันดับอื่นๆก็มีเอเวอร์ตันนะครับที่6ที่ 5 สเปอร์ที่ 6 เชลซีที่ 7 นะครับ ส่วนอดีตแชมป์เก่าอย่างเลสเตอร์ซิตี้นี่อยู่ที่ 14 เลยนะครับผม โอเค แล้วก็ มาดูโปรแกรมเตะกันหน่อยนะครับ เราเริ่มนะครับตั้งแต่นัดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราเริ่มมาที่เจอแมนซิตี้ก่อนนะครับผมก็ เล่นในบ้านเรานะครับ ก็เสมอ 0-0 นะครับ แล้วก็ออกไปเยือนเฟยนูร์ดเสมอ 1-1 แล้วก็ไปเยือนคริสตัลพาเลซเสมอ 0-0 แล้วก็เล่นในบ้านนะครับ เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะไป 3-0 เล่นในออกไปเยือนวิกตอเรียนะครับ ในยูโรปาลีกก็ชนะไป 3-0 เล่นออกไปเยือนนะครับพรีเมียร์ลีกนอริชนะครับ เจอนอริชชนะไป 1-0 แล้วก็ไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับ ในพรีเมียร์ลีกก็ชนะไป 2-1 ก็ทำให้ตอนนี้เราที่อันดับคะแนนเรานำอยู่นั่นเองนะครับผมก็ ถือว่า หลังจากพลาดแต้มหลายๆนัดไปนี่ตรงนี้ไปนะครับ ก็เราก็มาเก็บในจังหวะที่ถูกต้องถูกควรนะครับผมก็ได้จากทีมเล็กๆมาบ้างนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยตรงเนี้ยที่เราเสียไปเนี่ย เราจะโดนเขาทิ้งห่างได้นะครับผมตอนนี้เราก็นำอยู่ 5 แต้มนั่นเอง ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะจบแบบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็หากถูกใจ ชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ได้ วันนี้ก็เพลียๆนิดหน่อยมันได้มันมึนๆงงๆนะครับ ก็อาจจะพูดงงๆมึนๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยณจุดนี้ด้วย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า part หน้าครับผม น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับผม เจอกันครับผม สวัสดีครับ